ไม่ว่าคิวจะถามอะไรนอมอต้องตอบแค่ว่ารักอย่างเดียวเล่นไหมครับ
เล่น
นอมอรักหรือพักอยู่ครับ
รัก
คนคุยคนเก่าน่ารักไหมครับ
รัก
อาสายตาพิฆาตมาแล้ว วันนี้กินข้าวยังครับ
รัก
กินข้าวกับอะไรไปฮะ
รัก
ไปกินไอติมร้านมิกชัวไหมฮะ
รัก
ไอติมรสมะนาวชอบเลยใช่ไหม
รัก
หยิบเป๋าตังค์ออกมาไม่มีตังค์ ไม่เบื่อความรักเหรอ
รัก
ไม่เบื่อเลยเหรอ
รัก
จะพูดว่ารักอย่างเดียวเลยเหรอ
รัก รัก
ของไม่หลุดเลยอ่ะคือแบบกะเอาตึงเลย ผู้ชายคนนั้นจะรักหรือพักอะ
รัก
ผู้ชายใส่ชุดนักเรียนรักหรือพักครับ
รัก
นี่คือรักทุกช่วงอายุเลยนะฮะอยากบอกอะไรกับคนที่ชอบอยู่ครับ
รัก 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 รัก
รักมากเลยนะ ใช่ไหม อ่าเป็นไงรู้ดีไปอีก เราจบไง
รัก
แล้วจะถามว่านอมอแบบไม่มีหลุดเลยอ่ะเราจะให้เซอร์ไพรส์นอมอจะรักหรือพักกับสิ่งสิ่งนี้ครับ
รัก
เวลล่าซันไพเมอร์นอมอจะรักหรือพักครับ
รัก
รักเลยปะ
รัก
อยากฝากถามอะไรคนถัดไปครับ พูดได้พูดได้
ก็
คืนเยอะคืนเยอะคืน